อันนี้ก็เป็นยันตะกรุดสาริกาคู่ อันนี้ ท่านก็คงสงสัยว่า วิชาเนี่ยอาจารย์ไปเรียนมาจากใคร คือวิชาเนี่ยสมัยนั้นอาจารย์เป็นวัยรุ่น ก็ได้เดินทางไปการเรียนกับหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยจังหวัดนครนายกใช่ไหมฮะ เพราะว่าเวลานั้นไปเรียนก็ไป ท่านก็ทีแรกบอกว่าเอาของไปใช้ก็พอแล้ว เราก็ให้คาถากำกับมามั่งนิดหน่อยแต่ว่าผมก็พยายามไปเรียน พอเวลานั้นผมก็พอมีพื้นฐานทางพระเวทอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นการยากที่จะสอบถามเคล็ดอะไรบางอย่างวิธีการลงแล้วก็ได้คาถามาอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ก็สามารถที่จะ รู้เก็ตว่าจะต้องทำยังไง อันนี้ก็เป็น สาริกาเนี่ยเอาไว้บูชาทางด้านโชคลาภไว้ที่บ้านพระลงแผ่นใหญ่ไว้ที่บ้าน คือเอาไว้เฝ้าบ้านก็ได้ อันนี้ในยันเนี้ย ในมนเนี่ยก็เป็นมนที่ ก็ไม่เหมือนกับเกจิทั่วไปนะสาริกาเนี่ยอันนี้เขาขึ้นอย่างนี้ว่าอมปุกปุกลุกแล้วอย่านอนครูกูสอนอย่านอนอย่าช้าสาริกาเจ้าเอ๋ยอย่าเฉยเลยลาครูสั่งเจ้ามาให้คุ้มครองรักษาปกป้องเคหาผู้ใดมีจิตคิดร้ายให้กับใจเมตตาโรคภัยนานาขออย่าได้พบพานลาภและยศขอให้ปรากฏขึ้นทั้ง8ทิศเมตขอให้เกิดขึ้นทั้ง8ด้านผู้ใดเห็นหน้ากูแล้วขอให้มันรักผู้ใดทักกูแล้วขอให้มันหลงอมมหาตาลิกากึงกะละนังตะวังตะวามะมะเอหิสวาหาสวาโหมเพียง อันนี้ก็เป็นมนต์ที่ใช้คู่กับ ตะกรุดสาริกาเนี่ยซึ่งสายหลวงพ่อ สนิทวัดลำบัวลอยคราวนี้อุปเทศวิธีใช้ก็บอกว่าให้ใช้คาถาที่เมื่อกี้อาจารย์ท่องสักครู่เนี่ยภาวนาทุกๆวันให้บอกกล่าวกับสาริกาแล้วเอาแผ่นยันสาริกาแช่ในน้ำมันจันทร์เอาน้ำมันจันทร์มาแตะหน้าผากจะไปเจรจาธุรกิจใดๆให้บอกกล่าว ไปเถิดสำเร็จสมความปรารถนาเป็นที่รักใคร่แก่คนทั้งปวงกินน้ำมันจันทร์หอมไปถึงผู้ใดผู้นั้นจะรักเราให้บูชาอธิษฐานทุกคืน นะแล้วก็ผู้หญิงก็บอกว่าขอให้สามีอย่านอกใจแล้วก็ ขอให้ภรรยาอย่านอกใจสามีต้องบูชาอธิษฐานบ่อยๆทุกๆคืนจะศักดิ์สิทธิ์เห็นผลจะมีความสุขลาภยศเนืองๆทุกๆวันฮะ ก็โอเคนี่ก็เป็นวิชาที่ ใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะก็คือเป็นเสน่ห์โชคลาภแล้วก็นับว่าเป็นพุทธคุณที่ทำให้ครอบครัว มั่นคงไม่มีปัญหาเรื่องชู้สาวอะไรทำนองนั้นนะ โอเค